ข่าวเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจังหวัดอุบลราชธานีมีออกมาหลายกระแสนะครับ อย่างก่อนหน้านี้บอกว่าผลการเจรจาระหว่างผบ.ทบ.ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยออกมานะครับบอกว่าทางไทยเนี่ยยืนยันว่าเห็นพ้องต้องกันนะครับระหว่างสองฝ่ายให้เคลื่อนกำลังออกจากพื้นที่ปะทะ แต่ว่าทางกัมพูชาย้ำว่าจะไม่ถอนกำลังหรือว่าประจำการโดยที่ไม่มีอาวุธ แต่ว่าล่าสุดนะครับอยากจะติดตามจากแถลงการของกองทัพบกนะครับซึ่งได้แถลงผลการเจรจาระหว่างผบ.ทบ.ของไทยนะครับและก็ผบ.ทบ.ของกัมพูชาในประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนนะครับว่าเป็นอย่างไร ซึ่งแถลงการของกองทัพบกนะครับมีการออกมาทั้งแถลงการในฉบับภาษาไทยแล้วก็ฉบับภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ซึ่งก็มีเนื้อหาใจความสำคัญอยู่4ข้อนะครับข้อแรกก็คือว่าผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียกำลังพลจากเหตุปะทะ และก็เน้นย้ำถึงการให้ความสำคัญต่อเจตนารมณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศที่ต้องการให้มีการเจรจาเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งพร้อมแสดงจุดยืนสนับสนุนการพูดคุยเจรจาด้วยสันติวิธีในการหาข้อตกลงร่วมกัน ข้อที่2คือ กรณีข้อขัดแย้งบริเวณช่องบกกองทัพบกไทยและกัมพูชามีความเห็นร่วมกันในการใช้กลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ซึ่งเป็นกลไกในระดับรัฐบาลในการเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าว ข้อที่3คือผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายได้ระบุว่าจะกำกับดูแลกำลังพลให้อยู่ภายใต้กรอบการเจรจาอย่างเคร่งครัด โดยผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาย้ำว่าในส่วนของกัมพูชาหากมีผู้ใดฝ่าฝืนข้อตกลงที่ได้ร่วมกันวางไว้ในวันนี้จะดำเนินการย้ายกำลังออกจากพื้นที่ทันที และข้อที่4การพบปะเจรจาระหว่างผู้บัญชาการทหารบกไทยและกัมพูชาในครั้งนี้บรรยากาศการพูดคุยเป็นไปด้วยดีสามารถบรรลุข้อตกลงในการถอนกำลังออกจากจุดปะทะ และคงกำลังอยู่ในที่ตั้งเดิมรอผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ซึ่งในระหว่างนี้ผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายนะครับจะกำกับดูแลกำลังพลให้อยู่ภายใต้กรอบการเจรจาอย่างเคร่งครัด โดยกองทัพบกจะยังคงติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิดและเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานด้านต่างๆเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนต่อไปครับ